สนับสนุนโดยสีมาครีม Lotus Impression
นี่ใจแอน ฉันนึกถึงตอนสมัยฉันเด็กๆเนี่ยนะ โอ้โหตอนสมัยเรียนนะนะ สร้างวีรกรรมไว้เยอะเลย
ยังไง
สนุกมากการบ้านไม่ค่อยทำไปส่งครู เออนี่พอถึงปั๊บถึงโรงเรียนครูก็ถามว่าทำการบ้านมาเปล่าบอกไม่ได้ทำอันนี้มาหน้าห้องเลยไอ้ทำขนมจีบงี้แล้วแปรงลบกระดานดำตีโอ้โห เจ็บยันขั้วหัวใจ แต่มันก็สนุกดีนะ นี่นักเรียนหญิงนุ่งกระโปรงสั้นๆฉันเอากระจกติดที่ปลายรองเท้าส่องใต้กระโปรงดูเกงในนักเรียนหญิงก็ใส่สีอะไร <laughs> แกเคยทำแบบนี้บ้างเปล่าวะ
โอ้ยฉันไม่ใช่คนทะลึ่งลามกอย่างแกนี่
โอ้ยนั่นมันสมัยเด็กๆ
แล้วตอนนี้ยังทำอยู่ป่ะ
ก็มีบ้าง
อืม โอ้โถทะลึ่งจริงๆเลยแกเนี่ย
เออ
เฮ้ยคนยิ่งกุ้มๆอยู่
กุ้มเรื่องอะไรอะ
ลูกชายอะสิเอ็นไม่ติด
โอ้โห จะไปกุ้มอกกุ้มใจทำไม มหาวิทยาลัยเอกชนเยอะแยะไปเข้าที่ไหนก็ได้
ไม่ใช่เอ็นทรานไม่ติดเอ็นที่นิ้วมือเนี่ยไม่ติด ลูกชายฉันเนี่ยแว้นมอเตอร์ไซค์แล้วไปคว่ำมาสิพาไปหาหมอหมอต่อเอ็นที่นิ้วมือไม่ติด
เอาไม่หากาวยี่ห้อดีๆทานิ้วให้ลูกเราเผื่อจะติด
พอหยอดไปโอ้โหจะบ้าเหรอแล้วที่แกผมขาวไม่หาสีดำมาย้อมแล้ว
นี่เล่นถึงหัวเลยเหรอ
อ้าว ฮะก็มาว่าลูกฉันก่อนนี่
โอ้ตายแล้วทีหลังไม่ต้องมาปรึกษาอะไรแล้ว
เออ
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ สบู่ใสโรเม่จุดเริ่มต้นของผิวสวย
ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขออวยพรให้คนในประเทศไทยทุกๆคนเลยนะครับร่ำรวยเงินทองรวยสุขภาพไม่เจ็บไม่จนรวยๆทุกคนเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะขอให้มีคนรักเยอะๆนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับผม
จากใจเราสองคนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
เอาล่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับกับช่วงเคล็ดไม่ลับฉบับก่อนบ่ายครับ
ใช่แล้วค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็จะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากให้คุณผู้ชมกลับไปใช้ประโยชน์ได้นิดๆหน่อยๆสักนิดสักน้อยสักจุ๊บสักจิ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 ๊บ
โอ้โห นี่จะออกเป็นแรปไปแล้วนะครับ
ก็สักนิดสักหน่อยก็ให้ไปใช้ประโยชน์กันค่ะ
ครับผมและเทปนี้เป็นเทปพิเศษนะครับไม่ใช่เทปธรรมดานะครับเป็นเทปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ค่ะเอ๊ะพี่ติคะพูดอย่างนี้แสดงว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรกันคะ
ปีหน้าเป็นปีอะไร
ปีหน้าเป็นปีใหม่ไม่น่าถาม
โอ้ไม่ใช่หมายถึงว่าปีหน้าเนี่ยปีนักกษัตริย์นี่คือปีมะเสง
มะเสงงูเล็ก
ถูกต้อง
อ๋อพูดอย่างนี้แสดงว่าเราจะมาพูดถึงการดูดวงของปีหน้าป่ะพี่ตี
อ่ะใช่แล้ว
โอ้ย เยี่ยมเลย
นี่ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเทปนี้นะเราจะเสนอการจัดดูฮวงจุ้ยนะครับ
ยังไง โอ้ เฮ้ยดีเรื่องนี้ชมพู่ก็สนใจนะอยากดูฮวงซุยมานานละ
ฮวงจะบ้าเหรอฮวงซุยเนี่ยสำหรับคนตาย
ก็ดูเผื่อพี่ตีไง
อืมฉันจะไม่ตาย
อ๋อเอ้ยดีเหมือนกันนะการดูฮวงจุ้ยเนี่ยก็หรืออีกอย่างหนึ่งคือที่เขาดูกันดูโง่เฮงใช่ไหมจะได้ดูว่าหน้าตาลาคีเราเป็นยังไง
ใช่ ราศี
เออ
ฮวงจุ้ยนี่คือดูว่าบ้านเรานี่เป็นยังไงจัดตรงไหนให้เป็นสิริมงคล
ควรจะบ้านเลขที่อะไรหันทิศไหนอะไรอย่างงี้
ถูกต้องครับ
โอ้วันนี้
แล้ววันนี้ไม่ธรรมดานะเทปนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้เชิญชินแสที่มีชื่อเสียงมากเรียกว่าง่ายๆว่าเขาไปดูฮวงจุ้ยในทั่วโลกเลย
อืม ว้าว
และอีกอย่างคือเขาไม่มีเวลามากเราถือว่าเขามาดูให้เราเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีที่สุด
ค่ะ
ไปพบกับเขาเลยดีกว่า
พบเลยดีกว่าตื่นเต้นมาก
ชินแส หวางหว่างว่างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า อ่าบังแซ่ไหลแค่อาเซียซาสกวะ
这个白暗啦，是做大，是东啊，是升云波，是话崩宁。
อืม อ๋ออ๋อ ท่านบอกว่าการเดินทางในครั้งนี้ท่านเหน็ดเหนื่อยมากเลยครับนะฮะ
เออคือผมยังไม่ได้ถามอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้ถาม
ยังครับ
อ๋ออ๋อเฮ้ยเอาบังแซ่ไหลแค่กาเซียสวะ
ว่าจากจังหวัดจีตรงว่าจังหวัด
โอ้เสียไหลแค่แขกวะเออ
พูดไทยได้
อ้าว พูดไทยชัดด้วยอ่ะพอพูดไทยได้อย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้ล่ามดิคะ
ชัดเชียว
โอ้ยไม่ต้องมีล่ามแปลหรอกครับท่านน่ะพูดภาษาไทยได้ครับ
เออพูดไทยชัดแล้วพูดจีนเหรอครับ
พูดจริงไม่ไล่เลย
อ้าว
แต่ว่าพูดญี่ปุ่นไล่นะ
ไหนลองพูดญี่ปุ่นนี่ครับ
ญี่ปุ่น
น่าไงว่าแล้วเชียร์ไม่น่าปูไปให้เลย
โอ้โหพูด
เฮ้ยเขามาจากไหน
ทำไมพูดได้หลายภาษาอย่างนี้ครับ
คุณรู้ไหมครับว่าสินแสของเราเนี่ยท่านไปดูมาทั่วโลกแล้วครับชีวิตผมเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยครับ
นะ
คุยปะ
พอให้อาจารย์ดูดวงเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้ผมขายบ้านแล้วครับ
อืม
ขายบ้านจัดสรร
ไม่บ้านที่ผมอยู่ขายไปแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ตีแล้วเราจะไว้ใจเขาได้ไหมเนี่ย
เออมันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ปีนี้เป็นปีขางใช่ไหม
ไม่ใช่ปีมะเสง
มาเซ็ง
อ้าวก็ปีมาเสงไง
อ่า
และถัดไปปีอะไร
วอกมั้ง
เออ มาเมียกันไง
เชื่อได้ไหมเนี่ย
มาเสงมาเมียมาแมววอกละกาจอกรุง
เอ
อ้วรู้ทุกปี
อ
อืม
อืม
นี่อ้วไปดูมาทั่วประเทศนะแต่ก็แบบปิดไว้เป็นความลับไม่เปิดเผยรายละเอียดของลูกค้า
ครับ จะดูแล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนดีครับ
สาธิตการดูในห้องกล่อง
ห้องห้องอะไรฮะ
ในห้อง
ห้องนอน
ห้องนอน
อ๋อ
ห้องนอนนี่มันต้องมีเตียง
อ้าว
ห้องนอนอ้าวทุกห้องก็ต้องมีเตียงนอนอยู่แล้ว
แต่ห้องอ้วไม่มี
แล้วนอนอะไรอ่ะ
เสื่อน้ำมัน
อ๋อแล้วเตียงอ่ะ
ฮะ
เตียงไม่มี
ขายทิ้งไปแล้ว
โอ้โห
อ๋อต้องกินกันนอนเสื่อ
เตียง เตียงผูเตียงผู
อ๋อเราเริ่มจากห้องนอนก่อนเลยดีกว่า
อืม ไปไปแล้วสาธิตให้รู้
ใช่ใช่ อ่า
ทางไหนฮะ
ตามชิงแสมา
นี่ครับ
อ๋อนี่คือเตียงนอนที่เราจะสาธิต
ครับ
นี่คือเตียงนอน
โอ๊ยตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแล้วสองคนนี้ใครคะเนี่ย
สวัสดีค่ะดิฉันนพนภาค่ะ
สวัสดีครับผมผอครับ
อุ้ย
แรงเงา
ครับเนี่ยผมนอนอยู่กับเงาครับ
สองคงนี้เป็นคนที่จะมาสาธิต
อ๋อเหรอฮะ
เขาไม่ใช่ คงอย่างเรานะ
เขาเป็นใครครับ
นี่ผมไปรับมาจากฮ่องกงนะ
ประเทศจีนน่ะเหรอ
ฮ่องกงบางขวางสิ
ฮ่องกงประเทศจีน
ประเทศจีนปีนี้เป็นปีมะเสง
ครับ
การจะดูฮวงจุ้ยทำพิธีเนี่ยต้องเปิดทิศทั้งแปดทิศ
เปิดทิศแปดทิศ
เพื่อให้พลังบารมีเข้ามาเสริมดวง
อ๋อ
เอาเอาเดี๋ยวเอาสองคนนี้เป็นคนสาธิตนะ
สินแส
ชิงแส
เป็นใครเนี่ย
สินแสเอาผ้าออกของซี่ผู้ชายนะหังหัวไปทางทิศเหนือ
อืม
เขาเรียกทิศมังกรเพื่อรับพลังจากมังกร
โอเคครับ
ผู้ชายหันไปทางทิศเหนือเหรอครับ
ถูกต้องผู้หญิงหันไปทางทิศใต้เพื่อรับพลังจากทางทิศใต้
ค่ะ
อ่าเอายื่นเท้าไปให้สุข
สุดเลยค่ะ
เพื่อรับทรัพย์เงินทอง
ค่ะ
เอามือจับขาผู้หญิงไว้ผู้หญิงเอามือจับขาผู้ชายไว้
ค่ะ
แล้วพยายามพยายามถ่างตรงกลางให้มันเป็นขุมสมบัติ
ขุมทรัพย์เหรอครับ
เออรับขุมสมบัติ
อ๋อคือเปิดรับขุมสมบัติ
เปิดรับทรัพย์เปิดรับ
อ๋อเปิดรับทรัพย์
อ่าดีแล้วดีแล้วทำอย่างนี้ดีมากเลยถูกฮวงจุ้ยแล้ว คราวนี้นะตั้งใจฟังให้ดีนะผู้ชายนี่ดึงพลังจากผู้หญิงมา เขาเรียกการดึงพลัง ต่อจากนี้ผู้หญิงก็ดึงพลังจากผู้ชาย ผู้ชายตรงกลางตรงกลางให้มันเป็นแอ่งนิดนึงเพื่อรับขุมสมบัติ ทางทางหน่อย อย่างเงี้ย มันยังน้อยไป
เปิดรับทรัพย์
กว้างกว่านี้ได้ไหม โอ้มันแคบไปอะนะ เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ว่าครับคุณผู้ชมครับออกภาพมาทางนี้เลยครับภาพมาทางนี้เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วทำไงดีเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเออ ถ้าทางนะคะถ้าเกิดว่าปีใหม่เนี่ยนะคะจะไปดูสินแสที่ไหนก็ต้องไว้ใจให้ดีๆนะคะดูที่เขามีชื่อเสียงแล้วก็รู้มีความรู้จริงๆนะคะ
ครับผมแล้วเราก็เลือกสินแสที่ของจริงนะครับไม่งั้นก็จะโดนหลอกแบบนี้นะครับ
โอ้ใช่ค่ะเอาว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่าเพราะว่าน่าจะต้องไปเอาต้องไปตามรถพยาบาลแล้วล่ะค่ะเอาไว้กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะกับช่วง
เคล็ดไม่ลับฉบับก่อนบ่ายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นอะไรบ้างไหมคะ
สนับสนุนโดยพัดลมโอกาวา
พวกเราทั้งหมด ทำความเคารพนางพญางู อารมณ์ดีอะไรนักหนา
ชอบจริงเลยว่าเจ้าเนี่ยนะเวลาทำความเคารพข้าเนี่ยชอบจริงๆเลยไหนขออีกทีสิ
ทำความเคารพนางพญางู โอ้ยอย่าทำบ่อยเลยท่าน
ทำไม
เมื่อยลิ้นนะเด็ก
การที่เราใช้ลิ้นเนี่ยนะมันเป็นสัญลักษณ์ของพวกเราเพราะพวกเราเป็นปีศาจงูอย่าลืม
ใช่
พวกเราเนี่ยนะดำรงชีพอยู่ได้ก็เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะ ใช้วิธีสูบวิญญาณไอ้พวกผู้ชาย ถ้าพวกเราไม่มีผู้ชายซะแล้วแล้วก็ เราก็ไม่สามารถอยู่บนโลกมนุษย์นี้ได้แล้วเผ่าพันธุ์ของเราก็จะต้องพังทลายลงเพราะฉะนั้น เราต้องล่า ล่าไอ้พวกผู้ชายมาให้พวกเราได้สูบวิญญาณของพวกมันใช่ไหมพวกเรา
ใช่ พอแล้ว
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะวันนี้ ข้าอยากจะสูบวิญญาณของพวกผู้ชายเสียเหลือเกิน เจ้า นี่มือขวาของข้าจูเอ๋อวันนี้เจ้าล่าผู้ชายมาให้ข้าได้กี่คน
โอ้โห ท่านนางพญาไม่ต้องเป็นห่วงระดับข้านางพญางูหางระฆังแล้วล่ะก็
อืม เขามีแต่งูหางกระดิ่ง
กระดิ่งมันเล็กไประดับข้ามันต้องระฆัง
โอ้
ออกไปทำงานเนี่ยไม่เคยพลาดสักหน ข้าเนี่ยนะเวลาเจอเหยื่อไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังเวทมนต์อันใดเลย เพียงแค่ใช้เทคนิคส่วนตัวในการเลื้อยพลิ้วไหวในการเป็นงูของข้า
โอ้โห
แค่ใช้ลีลาแค่นี้ผู้ชายก็เข้ามาติดเหยื่อข้าแล้ว
ว่าแต่ว่าวันนี้เจ้าอะไปล่าผู้ชายไหมข้าได้กี่คน
บอกแล้วว่าระดับอย่างข้าเนี่ยไม่เคยพลาดจัดมาให้นางพญางูเรียบร้อยเอ๊ะท่าน ท่านเป็นนางพญางูอะไรเนี่ย
เจ้าคือ
งูหางระฆัง
หางกระดิ่ง หางระฆังเหรอโอ้ใหญ่กว่ากระดิ่ง
ระฆัง ใช่
แล้วเจ้าล่ะฮะ
ข้าคืองูหมา
อะไรงูอะไรวะ
ก็งูเห่าไง อ๋อ
อ๋องูหมาหมาเห่าอ๋อเจ้าคือปีศาจอะไรบอกเข้าไปเขาจะได้รู้ไง
อืม ขยันโชว์ลิ้น
ข้าคือปีศาจงูกะบะ
อีบ้าเขามีแต่งูกับปะงูกับปะงูกับบะมีไง
อ้าวจะไม่เป็นทำไมล่ะงูกะปะไม่มีประโยชน์งูกะบะเวลาน้ำท่วมขนของได้
เออเจ้าเป็นงูที่มีประโยชน์มาก
แล้วลูกท่านอ่ะ
อ่า ลูกสาวสุดสวยของข้า สวยเหลือเกินนี่ไม่หลุดไม่หลุดไม่มีหลุดสักนิด
อืม
จิกตาจิกตาสิลูก
อืม
จิกตาส่วนข้าในฐานะเป็นนางพญาข้าคือนางพญางูขาว
โอ้ยเห็นขาวแต่ชุดอะนอนงางูดำดีกว่าไหม
เป็นนางพญางูขาวนี่คือใหญ่สุดเข้าใจป่ะ
อ๋อ
ข้าเนี่ยนะอย่าให้ฉกใครนะ
ยังไง
ถ้าข้าฉกใครแล้วแล้วก็ ไม่ทันถึงโรงพยาบาลแล้ว
ตาย
มันหายซะก่อนนะสิ
จะคุยทำไมเนี่ยท่าน
กูมีพิษอะไรที่ไหนเรากัดมันก็แค่บวมเฉยยาหมองทาก็หายแล้ว
โถ แต่ไม่ต้องห่วงในฐานะที่ข้าเป็นมือขวาของนางพญาข้าเตรียมไว้ให้ท่านแล้ววันนี้จัดเต็ม
ไว้ มาแล้วเห็นไหม
นั่งลง นั่งลง
ไหนดูสิ โอ้
โอ้
โอ้โจ๋ สุดยอด
อืม
โอ้ my god ดีมากๆเลยเดี๋ยวข้าจะสูบมันให้เต็มที่เลย
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนางพญาใจเย็นๆจะสูบมันได้ยังไงเจ้าคะ
เอาก็เจาะนี่จัดไอ้สองคนนี้มาให้ข้าไง
เอามาให้ดูว่าข้ามีฝีมือแต่สองคนนี้เอาเก็บไว้สูบเองไม่ใช่ของท่าน ข้า
แต่ไอ้สองคนนี้ข้าเขาโอแล้วนะโอแล้วโอเคแล้วแหละ
โอ้ยนางพญานี่ทำตัวให้เด็กๆเคารพนับถือหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
เป็นถึงนางพญาเนี่ยจะมากินธรรมดาได้ยังไงไอ้พวกนี้มันแค่เด็กตัดฟืนไม่เหมาะกับนางพญางูขาวอย่างท่าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่า
ของ
นี่ขนาดที่ข้าโอนแล้วนะแต่ว่าที่เจ้าเตรียมให้ข้าเนี่ยดีกว่านี้อีกเหรอ
โอ้โห โอ้โห จัดให้สำหรับนางพญาเป็นหัวหน้าอยู่แล้วสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊ว
ฮะ จริงๆนะ
จริง
ดีกว่าสองคนนี้นะ
ดีกว่าท่าน
เฮ้ยเธอไปไกลรีบไปจัดมา
เดี๋ยวข้าไปเอามาให้ เฮ้ย ก้มหน้า พวกเราก้มหน้าไว้ นี่เลยท่าน
ดูไว้
ของเกรดเอ
โอ้โห นี่ขนาดแค่เห็นเฉพาะข้างหลังนะ หัว แค่เห็นหัวข้างหลังเนี่ย ศีรษะของเขาช่างกลมมนได้รูปเหมือนลำไยกะโหลกไม่มีผิด โอ้ โอ้ ไหนขอข้าลูบไล้ใบหน้าของเจ้าสิ รูปหน้าเขาเป็นรูปตัววีด้วยเป็นวีเชฟอ่ะ ดูสิคางคางยาวๆแหลมๆอุ้ยตายแล้วแสดงว่ารูปคางรูปหน้าเนี่ยต้องเหมือนณเดชน์แน่ๆเลยเพราะว่าณเดชน์ก็หน้ายาวๆแบบนี้แหละ จมูก
อะไรท่าน
เดี๋ยวนะ ไอ้จมูกเนี่ยที่มันต่ำๆข้าเนี่ยสิวเซียนใช่ไหม โอ้ยตายแล้วไว้สิวเซียนด้วยดูสิอุ้ยจมูกตายจมูกนิดเดียวเองอ่ะโอ้ยตายแล้วจมูกเนี่ยน่าจะเหมือนหมากปรินแน่ๆเลย ตาตาอยู่ลึกมากเลยนะนะลักษณะคงลงจะจะไปอยู่ในเบ้าเลยนะเนี่ยนะโอ้ยตายแล้วตาโตอ่ะฮะตาโต โอ้โห ตาโตเหมือนไข่ไดโนเสาร์
โอ้โหไข่ห่านก็พอท่าน
เหรอ คิ้วอุ้ยคิ้วขยุบขยับไปหมดเลยอะโอ้ยตายแล้วรวมกันทั้งใบหน้าเนี่ยเป็นสารพัดพระเอกเลยข้าอดใจไม่ไหวแล้วข้าขอยนหน้าหน่อย รูปหล่อขอดูหน้าหน่อย อะไรเนี่ย
น้องพยา
แกไปเอาซากอะไรมาให้ข้า
ซากอะไรที่ไหนแล้วนี่โคนยังมีชีวิตอยู่เลยท่านยังกระดุกกระดิกอยู่เลย
ไหนเอาไปเลยเนี่ยข้าไม่เอาหรอก
นี่ท่านทำตัวให้น่านับถือได้ไหมเลือกของดีๆมาให้ไอ้สองคนนี้มันแค่คนตัดเฟิร์นแต่นี่สิเห็นเขาผอมๆแห้งๆอย่างนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดา
เขาเป็นอะไร
เขาเป็นคนบ้า ไม่ใช่ เขาเป็นองค์ชายเลยนะท่านกินหน่อยเถอะข้าจับมาแล้ว เบาๆโอ้โห มันแข็งนั่นน่ะหรอ
พุย
ทำไมอ่ะ
เอาไปเอาไป ข้าผิดหวังกับเจ้ามากจูเอ๋อ
โอ้ท่าน
มาเหนอ เจ้าแล้วล่ะ วันนี้ได้มากี่คนผู้ชายอ่ะ
อ่าอ่าอ่าสองคน
แค่สองคนเองเหรอ เจ้านี่มันไม่ได้ความจริงๆเลย ทำไมไม่หัดใช้ความสาวความสวยของเจ้ามันเป็นประโยชน์ฮะ ไหนดูสิสภาพเจ้าได้มาแค่สองคน นี่ไงฮะ หน้าอย่างนี้นี่ไงเราฮะทำไมไม่ดูแลความสวยความงามของเจ้าบ้างดูสิหน้าผากนี่จะเถอไปข้างหลังอยู่แล้วฮะ ไหนลองยิ้มสิ ยิ้ม <laughs> ยิ้ม นั่นไง ฟันเนี่ยข้าสั่งเจ้าแล้วใช่ไหมให้ไปดัดฟันไปดัดมาหรือยัง
ดัดแล้วท่าน
ดัดแล้วนี่ข้าให้เจ้าไปดัดเข้านี่มึงไปดัดออกใช่ไหมเนี่ยฮะ นี่ตกลงมึงจะเป็นงูหรือจะเป็นม้า
ข้าก็เป็นหลายๆอย่างผสมกันนั่นแหละท่าน
ต่อปากต่อคำ
งั้นข้าขอเบิกเงินสักสองแสนที่ข้าจะไปทำหน้าใหม่ที่เกาหลีเนี่ยไม่ไล่หลังใจเลย
เจ้าจะไปทำหน้าที่เกาหลีความคิดดีมากๆเลย
นี่หุบปากทุกคนไม่ได้เรื่อง